โอเคครับ สวัสดีครับ วันนี้ครับก็มาอยู่กับ Everything jinglebell อีกแล้วนะครับ ก็หลังจากที่ห่างหายกันไปนานนะครับ เพราะว่าคอมผมพังนะครับ ช่วงนี้ทำรีวิวนักเตะไม่ค่อยได้นะครับ แต่ว่าวันนี้ครับ วันที่ 10 แล้วก็วันพรุ่งนี้วันที่ 11 นะครับ วันที่ 11 เนี่ยจะมีการอัปเดตใหญ่ของเซิร์ฟ FIFA เกาหลีนะครับ เรียกว่า Winter Showcase หรือว่าอัปเดตฤดูหนาวนะครับ ก็มีอัปเดตอะไรมาบ้างนะครับ ก็คือ Roster Update นะครับ ก็คืออัปเดตฤดูกาล นักเตะย้ายไปนู่นย้ายไปนี่อะไรอย่างเงี้ย เสื้อฤดูกาลใหม่อะไรอย่างงี้นะครับ แล้วก็อย่างที่ 2 เลยจะมีที่ผมเห็นนะน่าจะมีเป็นเอเย่นคนสุดท้ายนะครับ แล้วก็ไม่น่าจะมีอะไรเพิ่มแล้วที่เห็นเป็นรูปเป็นชิ้นเป็นชิ้นเป็นอันจริงๆนะครับ แต่ว่าอันนี้ครับ รูปตรงนี้ครับ รูปที่ผมให้ทุกคนดูอยู่เนี่ย คือสิ่งประเด็นเรื่องราวที่คนเกาหลีเนี่ยเขาก็พูดกันเยอะแยะเลยนะครับ ถือว่าเป็นข่าวลือที่แบบร้อนกระชุ่มกระชวยที่สุดในวันสองวันนี้เลยนะครับ ก็คือการปรับ stat นักเตะไอคอนเพิ่มนะครับ ก็ขอเกริ่นเลยนะครับว่าช่วงปี 2019-2020 เนี่ยได้มีการเพิ่ม stat ให้กับนักเตะไอคอนมาแล้วครั้งหนึ่งนะครับ อย่างเช่นตัวโยฮัน ครอยฟ์ตัวโรเบโต บัจโจเองเนี่ยก็ได้รับการเพิ่ม stat ขึ้นมาด้วยนะครับ แล้วก็มาในวันนี้ก็ได้มีข่าวลือนะครับว่าจะมีการเพิ่ม stat ให้กับนักเตะคลาสไอคอนนะครับ ก็ที่ปรับจริงๆเนี่ยก็เพราะช่วงนี้นะครับทุกคนจะสังเกตกันว่าเฮ้ยทำไมนักเตะที่ไม่ใช่ไอคอนเดี๋ยวนี้มัน stat มันจะ AR มันจะเข้าไอคอนแล้วอะรูท กุลิตอย่างเงี้ยนะครับ FP เท่าไอคอนไปแล้วนะครับ อย่างเช่น Gianfranco Zola นะครับที่มีปีเชลซีออกมานะก็ FP เกินไอคอนไปแล้วเรียบร้อยนะครับเขาก็เลยคาดคะเนไปถึงการปรับ stat ปรับ FP ของไอคอนเพิ่มนะครับ ก็ในรูปนี้ครับรูปที่ผมให้ดูอยู่เนี่ยมันอาจจะไม่ใช่ความจริง 100% อาจจะมีคนทำขึ้นมานะครับแต่ว่าที่เอามาให้ดูเนี่ยเพราะว่ามันมีแนวโน้มที่แบบว่าเฮ้ยถ้าเกิดว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงจริงๆเนี่ยถ้าเปลี่ยนเป็นแนวนี้มันน่าจะโอเคอยู่นะครับก็อย่างเช่นการินชาอย่างเช่นอาร์เซนเดโดเปโลอย่างเงี้ยก็คือแบบเพิ่มมา2แล้วก็ FP เพิ่มมาอีก1นะครับก็ถือว่าเป็นแนวโน้มที่ถ้าเป็นจริงก็น่าจะโอเคนะครับสำหรับผมน่าจะโอเคนะครับแล้วก็ถ้าพูดถึงจริงๆเนี่ยคนเกาหลีบางส่วนเขาก็ไม่ค่อยเห็นด้วยนะครับแต่ว่าบางคนเขาก็เห็นด้วยว่าเฮ้ยมันดีนะมันก็ดีนะอะไรประมาณนี้นะครับมันต้องเปลี่ยนจริงๆแล้วเพราะว่านี่ครับ Gianfranco Zola ครับสังเกตนะครับไอคอนนะครับ FP แค่23นะครับแต่ว่าปีเชลซี Ambassador เนี่ย FP 24นะครับแถม5ดาวด้วยนะครับ แล้วก็ถ้าพูดถึง Stat เนี่ย ผมว่าถ้าดูจากตรงนี้นะ เชลซีดีกว่า แต่ว่าถ้าดูข้างใน ICON อาจจะดีกว่า อะไรประมาณนี้นะครับ แต่ว่าที่หลัก ๆ เลยคือ FP เกินมาแล้ว FP เยอะกว่า ICON แล้ว มันไม่น่าจะใช่เรื่องเท่าไรครับ ก็เลยมีการลือแล้วว่า เฮ้ย มันจะมีการเพิ่มหรือเปล่า สำหรับผมก็ถ้ามันมีจริง ๆ ก็โอเคครับ แต่ว่าอันนี้ก็ไม่ใช่ความจริงนะ อันนี้เป็นแค่ข่าวลือที่เขาลือกันมานะครับ ก็ถ้าจะดูจริง ๆ ว่ามันมีหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวผมจะทำคลิปออกมาในวันพรุ่งนี้ครับ วันที่ 11 นะครับ เพราะว่าเขาจะมีการประกาศอัปเดตวันที่ 11 นะครับ แล้วผมก็จะพยายามติดตามข่าวสารของเซิร์ฟฟีฟ่าเกาหลีเรื่อย ๆ แล้วก็จะเอามาทำคลิปให้ทุกคนได้รับชมกันนะครับ ก็สำหรับวันนี้ไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะครับ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ